สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม เรามาติดตามเลขโหรหญิงพลอยแก้วเหมือนเดิมนะครับ งวดที่แล้วโอ้โห เจ็บใจมากนะครับผม อย่างเจ็บใจเลยของหนึ่งกันยา ออกมาได้ไง ออกมาเฉียดเฉียดทั้งนั้นเลยสามเจ็ดหกเจ็ดอย่างเงี้ย เรามาติดตามกันต่อนะครับผม ของงวดนี้ก็ให้เลยมาครับผม เรามาติดตามกันต่อ ของโหรหญิงพลอยแก้ว หนึ่งตุลางวดต่อไปคือให้ ให้แปดกับสองมานะครับแปดกับสอง แปดกับสองนะครับ ผมจะตั้งไว้เลขเดิมคือ แปดกับสองเป็นหลักผมก็จะตั้งไว้ ดูครับ ผมเอาตั้ง แปด แปด สอง แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด สอง แปด หนึ่ง แปด สี่นะครับผมแล้วก็สอง แปด สอง หนึ่ง สอง สี่ ของงวดหนึ่งตุลานะครับผมของโหรหญิงพลอยแก้ว เรามารอดูติดตามกันดูนะครับว่า งวดนี้จะมาไหม พลาดมาสองงวด งวดก่อนเฉียดงวดนี้จะมาไหมคอยดูกันนะครับผมติดตามกันไปนะครับ ผมว่างวดนี้ก็มีเข้านะครับผมเพราะว่าอ่าหวยพวกนี้จะมีเลขวิ่งสองตัว ลองดูของพวกทุกสำนักดูนะครับ การจับคู่จะทำอะไร ลองเอาไปดูเอาไป ชมกันนะครับเป็นพิจารณญาณในการรับชมหรือเป็นแนวทางกันนะผม ให้พี่ๆน้องๆถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ ลองเอาไปพิจารณาดูของงวดหนึ่งตุลานะครับ ลองดูนะครับผม ลองเอาพิจารณาดู แปด สอง แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง แปด สอง หนึ่ง สอง สี่ พี่น้องชอบตัวไหนก็จับโยงกันนะครับ ของโหรหญิงพลอยแก้ว ลองดูครับผม